นี่แหละครับเดินทางมาถึงมวยมันในคู่ที่สองนะครับ
สอนหรือเปล่าครับ
ติดตามครับมายกนี้เดี๋ยวดูครับขยับ ตอนนี้โดโด้นี่ครับตอนนี้เปิดเกมบ้างแล้วครับโดโด้นี่ซ้าย มาเดี๋ยวจะหาว่าเป็นมวยจังหวะสองนี่ชิงออกก่อนเลยครับโดโด้คุณเอกดูดู
ไม่มีดูเชิงแล้วนะครับยกที่สามครับ ต้องแบไตออกมาครับเอาแข้งซ้ายของโดโด้ครับปานเพชรตบตบแล้วก็แทงเข่าขวาครับ แข้งกับเข่าแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับได้ไปคนละทีครับเตะจอล่างมาโอ้ยน้ำหนักแรงเริ่มเริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วครับ เจ็บเจ็บครับเจ็บเจ็บมาแล้วก็สับศอกซ้ายขณะที่ปานเพชรนี่มีแข้งขวาครับ
นี่แหละครับซ้ายของโดโด้เริ่มทำงานแล้วนะครับในขณะที่ปานเพชรไม่สนพยายามจะเบียดเข้าไปนะครับมีแข้งขวาแล้วก็ แทงเข่านะครับพยายามจะปล้ำในแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าทางด้านโดโด้เองนี่ก็คอยยกบังเอาไว้ไล่แขนเอาไว้มาแล้วครับเบียดเข้าไปโดโด้เตะซ้ายต่อยซ้ายตามสูตรเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแล้วครับทางด้านของปานเพชรแข้งขวา ไม่สนไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชร
อ่านี่ดูครับมาปานเพชรต้องเบียดต้องบดมาเอาให้โดโดยุบให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเดินช้านี่มีโอกาสหลงเวได้เลยมั้งครับพี่อาลี
แต่ว่าตอนนี้มาดูวงในเลยครับวงในเอาละครับอาชีพถนัดของทางด้านปานเพชรแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ซ้ายซ้ายโดโดครับ โอ้ยตอนนี้นี่วงในวงในวงในคว้าคว้าได้มาวงในแขนไล่สู้กัน มายังไม่มีใครได้เปรียบกรรมการแยกก่อนครับ
นอกเป็นของนายครับแต่ว่าในเป็นของฉันครับ พยายามเดินเข้าไปครับเพื่อจะให้อยู่ในเกมของตัวเองครับแต่ว่าต้องฝ่าวงศอกวงแข้งเข้าไปก่อนนะครับ ถึงวงในครับปานเพชรตีเข่าขวา อ้าวมีโต้คืนเหมือนกันครับ ต่างคนต่างตีต่างคนต่างโต้แล้วครับ
เอาละครับตอนนี้เริ่มขยับเข้าหาแล้วนะครับทางด้านของปานเพชร โดโด้เองนี่ดูว่าจะคุมเกมคอยออกแข้งซ้ายวงในปล้ำได้แต่ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับสำหรับทางด้านของปานเพชร ดูว่าจับได้เปรียบด้วยนะครับ เอาละครับโดโด้นี่ไม่สนเรียกว่าพยายามไล่แขนพยายามโต้คืนเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับใครว่าไม่มีในนะครับทางด้านของโดโด้นี่ก็ไล่แขนแทงโต้คืนเหมือนกันครับ
เตรียมมาสู้เลยครับ พยายามเอาตัวรอดจากวงในได้เอาแข้งซ้ายแต่ว่านี่ครับถ้าอยู่ในระยะทำการแบบนี้ครับเสร็จครับ เดินประชิดติดตัวครับแข้งขวานำแล้วนี่ครับโดนเกี่ยวก้นจำเบ้าครับลุกขึ้นมาเร็วครับปานเพชร
เอาละ เสียรูปเสียทรงไปพอสมควรครับไม่สนแล้วครับยังเบียดเข้าไป ปานเพชรแข้งขวามาแล้วนะครับออกแข้งขวาไปก่อนแล้วก็ปล้ำในครับ
ตาย คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับ บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า
ไม่ได้ยินครับ
ศูนย์บริการครับ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับ ก็คือรับประกันเครื่องยนต์ แปด ปี รับประกันตัวถังปลอดผุอีก สิบ ปีด้วยกัน โอ้ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับเสียงฮือฮาจากบนล็อกครับ
ยี่สิบเอ็ดโชว์รูม กับสิบเก้าศูนย์บริการนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาแล้วครับยกที่สี่นะครับทางด้านของปานเพชรเริ่มจะปล้ำในแล้วครับเอาแล้วขยมตีได้สวยๆเหมือนกันโดโด้พยายามจะไล่แขนนะครับไม่ให้ทางด้านของปานเพชรนี่ขึ้นบนแต่ว่าปานเพชรไม่สนพอคล้องได้นี่นี่แหละครับลูกทีเด็ดของปานเพชรนะครับที่ว่าลูกเก่งเลยครับ
โอ้โหน้ำน้ำเนื้อเนื้อเลยครับพอเห็นเด้งตีเข้าไปทีนี่มันเข้าตาดีเหลือเกินครับลูกเด้งของปานเพชรครับแต่ว่าสถานการณ์นี่ยังสูสีอยู่นะครับ อ้าวหมัดซ้ายครับติดเบรกเอาไว้ก่อนครับศอกขวาครับงัดเข้าไปพอจับวงในได้แทงครับแต่ดูครับแข็งแรงเหลือเกินครับ โดโด้แข็งแรงเหลือเกินครับอ้าวตีเข่าซ้ายมาปานเพชรก็ตีคืนครับแล้วก็บอกไปด้วยว่ามาแย่งอาชีพผมได้ยังไงครับพี่บอลครับ
โอ้โหนี่ครับเอาติดตามเลยครับมวยพิกัดแบบนี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบกว่าปอนด์นี่รุ่นไลท์เวทนะครับมาถือว่าเป็นพิกัดที่ ค่อนข้างใหญ่อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เอาขวางไว้ โอ้โห มามันเสียหายตรงนี้ครับพี่อาลี
เรียกว่าได้หลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับสำหรับโดโด้ปานเพชรไม่สนนี่ครับบูเข้าไปปล้ำนายหักไปอีกแล้วนะครับอีกครั้งแล้วนะครับดูว่าทางด้านของโดโด้เองนี่ก็ดูว่าจะมีแผ่วไปนะครับ
เทมาก็เทคืนครับไม่มีเยื่อใยครับเอาหมัดขวาเจอแข้งขวาโดนปลายๆครับเดินเข้าหาเจอถีบติดเบรกเอาไว้ก่อน งัดศอกขวาครับจับได้วงในเททิ้งไปเลยครับ
เอ๊ะ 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 มัน มันยังไงครับ <laughs> มันยังไง โอ้ มา มา อือหือ เดี๋ยวต้องดูครับ เดี๋ยวต้องดู เอานี่ครับ เอาคืน เอาคืนเลย โดโด โดโด ชักโมโหแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับมีแข้งซ้ายมีต่อยหมัดซ้ายแล้วก็ฟันศอกตอนนี้เริ่มจะฮึดขึ้นมานะครับโดโด้ปานเพชรไม่สนนะครับอาชีพเขานี่คือเข่านะครับพยายามจะเบียดล็อกตีปล้ำในอย่างเดียว
โดยเฉพาะศอกครับศอกของโดโด้ออกได้น่ากลัวเหลือเกินครับติดเบรกการเดินของปานเพชรเอาแข้งขวาครับยังติดบังอยู่ ขยับโดโด้ขยับบ้างโดโด้ขยับบ้างเอาเจออุ้ยแข้งแล้วดูครับคืนด้วยศอกนี้ครับแหมมันช่างหอมหวานเหลือเกินครับพี่บอลครับ
ครับโอ้โหมาเลือดเลือดมายังครับมาคุณหมอสนามได้ทำงานหรือเปล่าโอ้แต่ว่ายังครับยัง โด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 มาพอทำได้แกฉายเป็นชุดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าออกหมัดนี่เล่นเอาทางด้านของปานเพชรนี่ออกอาการเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกสุดท้ายครับ เพชรเอาละครับยกนี้นี่ต้องเบียดให้ติดแล้วครับวงในนี่ต้องเบียดให้ได้เกาะให้ได้นะครับถ้าไปปล่อยให้ทางด้านของโดโด้นี่ออกแข้งซ้ายได้นี่ก็เหนื่อยเอาละครับต้นยกมาเริ่มมานี่เริ่มจะเกาะแล้วก็ปล้ำตีเด้งตีเป็นการใหญ่แล้วนะครับทางด้านของปานเพชร
ท่องไว้ในใจครับปานเพชรครับเดินไปท่องไปครับอัดฉีดสองแสนบาทครับโอ้โหเป็นผมเนี่ยเอาตั้งแต่ ห้าพัน แล้วโยนเข่าขวาครับเอาแข้งขวา เจอแข้งซ้ายโดโด้เบิ้ลมาครับวันนี้ออกหมัดออกศอกได้อันตรายมากๆเลยครับโดโด้วงในจับได้ปานเพชรตีไม่ตีครับตียังไม่เต็มครับยังไม่เต็มคำครับยังทำอะไรไม่ถนัด
เรียกว่าโดโด้เองก็มีขวางนะครับมีขวางมีแก้เกมเอาไว้เหมือนกันไม่ปล่อยให้ทางด้านของปานเพชรนี่ขึ้นบนได้ง่ายๆนี่โอ้ยเอาเลยครับโดนบวกศอกเหมือนกันนะครับทางด้านของโดโด้โอ้โหแต่ก็โต้คืนทันควันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเลื้อยเข้าไปแล้วนะครับทางด้านของปานเพชรพยายามจะปล้ำใน แต่ว่าโดโด้ไม่ให้ตีง่ายๆครับมีการไล่แขนเอาไว้
โอ้โหจังหวะบวกเมื่อสักครู่นี้มากองเชียร์นี่ ใจหายแวบอ้าวมาดูครับเดี๋ยวดูลูกทีเด็ดทีขาด โอ้โหเงินรางวัลพิเศษอัดฉีด สองแสน บาทจากพี่พี่แฟนหมัดมวยครับดูว่าปานเพชร มาเวลาอีกนาทีครึ่งคุณเอกยังได้ลุ้นอยู่นะยังได้ลุ้นอยู่
ช่วงหลังเจ็ดแปดฟอร์มหลังไม่แพ้ใครเลยนะพี่บอลปานเพชรอ่ะโอ้โหวันนี้สงสัยยังไงครับเดี๋ยวดูครับ
ครับ
สงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับนาทีกว่าๆครับปานเพชรก็ยังไม่ละความพยายามครับ ยังไม่ลดการ์ดวงในโอ้โหถ้าวงในน่าจะพระบิณฑบาตแล้วครับตอนนี้ครับ หมัดกระสอบครับมาเลยครับน้องครับ
ดูว่าโดโด้นี่จะมั่นใจแล้วตอนนี้ออกมาเต้นคุมเกมโอ้ยเอาเลยครับนี่แหละครับเอาเลยครับยกสุดท้ายทำท่าไม่ดีเหมือนกันทำท่ายังไม่ดีแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของโดโด้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาเลยครับเสียง เฮฮาเริ่มกลับมาอีกครั้งแล้วครับ
เวลายังเหลือครับขอแบบเมื่อกี้ครับเวลายังเหลือครับขอแบบเมื่อกี้เลยครับ โอ้โหแต่แหมถ้าแบบนี้ยากครับ ควบเข้าหาต่อครับปานเพชรครับไม่ยอมสักอย่างครับถ้าไม่สู้ยังไงก็ไม่มีลูกชนะครับ สี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ
ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับปานเพชรไปปล้ำตีนี่ดูเหนื่อยแล้วลำบากนะครับตอนนี้หมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับที่ว่าจะพลิกเกม
โอ้โหอ่ะมาหาเวลางวดเข้ามาเรื่อยๆครับ
สู้ด้วยหัวใจครับเรี่ยวแรงก็ชักจะเหือดแห้งครับตอนนี้ครับพี่บอลครับ โอ
โอ้้ยมาถ้าทำได้นี่สองแสนนะครับไม่เป็นไรน่าจะไว้ไว้ไว้เร่ง
เอาไว้งวดหน้าแล้วกัน
ไปนะ <laughs> โอ้แต่ว่าก็ถือว่าทำทำได้ดีแหละครับโอ้แต่ว่าวันนี้โดโด้ต้องยอมรับครับดีกว่าจริงๆครับพี่อาลี
เรียกว่าได้ลูกสวยๆนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกเนี่ยเล่นเอาทางด้านของปานเพชรโดนเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นหลายครั้งครับ
โดยเฉพาะหมัดศอกครับโอ้โหทำทีไรที่ปานเพชรมีพังงะทุกทีครับอ่ะแต่ว่า นี่คือตามภาพตามสายตานะครับที่พูดไปครับเดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ